มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังทำพิธีนะครับ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ผมมาทำการเจิมรถนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไปเข้าไปดูกัน นะครับ ก็เป็นชุดดอกไม้นะครับ ลูกค้า ให้ผู้เฒ่าผู้แก่มาเจิมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ก็ บีบแตรนะ เอาฤกษ์เอาชัยเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราตามขั้นตอนกันต่อไปเลยนะครับ นะครับผม เครื่องยนต์ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูอย่างเดียว อันนี้ก็คือหม้อน้ำเติมแค่นี้พอ อย่าอย่าเติมเต็ม กรองอากาศ แล้วก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเงียบ เดี๋ยวเราขึ้นรถปุ๊บจะเงียบ เดี๋ยวเวลาปิดนะครับ ขอโทษนะครับ เวลาปิดก็คือปิดนี้ อ่า ไม่ต้องกลัวพัง ปิดลงไปเลยนะครับผม ที่น้องเขาเติมให้คือมีสกู๊ปนะครับ มีกันชนหน้า Hamer กันชนหน้าเป็น Hamer เลยนะครับ แล้วก็ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี Ford นะครับ ครอบไฟหน้า ตัวนี้เติมหูลากให้ด้วย นะครับ แล้วก็คิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับ อันนี้ขอบล้อดอกไม้ขอบ สิบแปด ยางก็เป็นยางมอนเตอร์ของ Cosmic นะครับ อันนี้ตามที่ผมรีวิว แล้วก็สติกเกอร์นะครับ แล้วก็เบ้ามือ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่เลือกทีมงานของเราในการออกรถนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนนะครับ เราก็เดินทางมาส่งให้กับลูกค้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ